อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปนะคะ เพราะมีข่าวจากอย.มาแจ้งให้ทราบ จากที่มีข่าวการจับกุมพระภิกษุและผู้ช่วยอีก ห้า ราย ณ สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งมีพฤติกรรมในการเผยแพร่ข้อมูลผ่านสื่อโซเชียล โพสต์รูปภาพ คลิปวิดีโอการรักษาโรคและข้อความอันสื่อให้เข้าใจว่าสามารถรักษาโรคเบาหวานหรือโรคร้ายแรงอื่นๆ เช่นโรคมะเร็ง จากการตรวจสอบข้อเท็จจริง พระภิกษุซึ่งมิได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ดำเนินการตรวจรักษาโรคแก่ประชาชน โดยใช้วิธีการตรวจรักษาที่มิใช่วิธีการตามหลักวิชาการทางการแพทย์ เช่น การใช้มือสัมผัสตัว และนำหินมาวนบริเวณส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อวินิจฉัยโรค ใช้เข็มลักษณะคล้ายเข็มเย็บผ้า แทงไปตามจุดต่างๆของร่างกาย เพื่อให้เลือดออกมาจากรอยเจาะ จากนั้นใช้แท่งเหล็กถูวนบริเวณแผลที่มีเลือดออก นอกจากนี้ยังมีการโฆษณาโอ้อวดสรรพคุณผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรของสถานปฏิบัติธรรม ว่าสามารถรักษาและบรรเทาอาการได้สารพัดโรค ซึ่งการโฆษณาดังกล่าวเป็นการหลอกลวงประชาชน ทำให้เกิดความหลงเชื่อโดยไม่สมควร ไม่มีหลักฐาน หรือผลทดสอบประสิทธิภาพทางวิทยาศาสตร์มาสนับสนุน อย.ขอเตือนผู้บริโภคว่าไม่มียาหรือสมุนไพรใดที่มีสรรพคุณรักษาโรคได้ครอบจักรวาล ขอให้ผู้บริโภคระมัดระวังและไตร่ตรองให้รอบคอบ อย่าหลงเชื่อข้อมูลเท็จ โฆษณาเกินจริง ทั้งนี้ผู้บริโภคสามารถตรวจสอบผลิตภัณฑ์สุขภาพที่ได้รับอนุญาตจาก อย.ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ ดี เอ ดอท เอ็ม โอ พี เอช ดอท จี โอ ดอท ที เอช และ ไลน์ แอท เอฟ ดี เอ thai หากใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก อย.ค่ะ